เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกมนะครับเอ่อ Perfect Tale นะครับ Perfect Tale อ่านี้ให้ หัวใจด้วยแต่มันต้องดูวิดีโอนะครับ ก็เราไปต่อกันเลยครับ อะไรครับเนี่ย กว่าจะเก็บหัวใจครบนะครับ ก็เรามาต่อ Exam กันเลยนะ part ที่ห้านะครับ ดูซิว่า ต่อจาก Slice of Heaven นะครับ ที่เอ่อที่เขาขึ้นไปดาดฟ้ากับอ่าแมวนะครับ แล้วก็ เดินซ้ายหลบซ้ายหลบขวานะครับ ก็เราไปดูกันเลยนะครับ Exam นะครับ ใช้ สามสิบ หัวใจนะครับไปไปกันนะครับ นี่จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่ สอบนะครับ ตอนนี้เช้ามากผมหิวข้าวเลยตอนนี้ หมายถึงตัวผมจริงๆนะไม่ใช่อันนี้อะไรนะเนี่ยเตรียมตัวสอบนะ ดูซิจะผ่านไหมครับ เปิดเอาใส่กระเป๋าใช่ไหม ลิ้นชักใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋า ruler ไม้บรรทัด โอเค small digital clock นาฬิกา ปากกา เฮ้ยดินสอ exam ticket ตั๋วสอบ ยางลบ foundation pen หมึกซึม โอเคเอาไปครบแล้ว exam ticket อีกแล้วเหรอ artist palette คืออะไรอะ pencil box กล่อง paper tape อะไรเนี่ย งงไปหมดละ pail เฮ้ย กดผิด โอ้ยนึกว่ากลับไม่ได้ เดี๋ยวนะ exam ticket เอาไปแล้วนี่ Palette มันอยู่ไหนอะ นี่เหรอ paper tape pail pail คืออะไรอะ หาไม่เจอนะผู้ชม อุ้ยหาไม่เจอว่ะอ๋อนี่เหรอ paint box white paint paint box นี่เหรอ โอเค เกมอ่าก็คือตัวผู้หญิงนะครับอ่าไม่ต้องกังวลเนาะแม่บอกนะครับ Mom you okay me more okay แมทบีมอก็ระมัดระวังด้วยนะ Have you pack อ่าเตรียมของครบหรือยัง ฉันเตรียมเรียบร้อยแล้ว I won't see you off today then take care your way there อ๋อ ฉันไม่อยากเห็นนะ off today ก็คือเอ่อเดินทางปลอดภัย อ๋อ ไม่อยากให้หิว โอเคครับ กินไปเรื่อยๆ กับข้าวเดิมๆนะครับ เอาอะไรเนี่ย กินเปลือกไข่ได้เหรอวะ แมวนะ บ๊ายบายนะครับอ้าวเล่นกับแมวหน่อยนิดนึง อะไรอะ เลอะให้กินไข่เหรอ เลอะแล้วไงต่ออะ อ๋อ เช็ดปากให้แมว โอ้ย ข้ามถนน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวยว่ะ ข้ามข้ามข้าม เชี่ยโดนชนว่ะ มีรถไฟอย่างนี้ด้วยเหรอ รถราง แม่งเล่นยากอยู่เนี่ย เอ้า มันเดินยังไงอะเนี่ย อ๋อ เฮ้ย กูกูข้ามผ่านแล้วเนี่ย ไม่ถึงสักทีเนี่ย โอ้โห ยังไม่เคยเล่นด่านนี้เลยเนี่ย อืม ไม่ต้องไปสอบแล้วไกลขนาดนี้ โอ้ยกว่าจะถึง เอาถึงสักที เอาไป Senior Exam Subject Color Exam ว่าวาดรูป ไม่มีอะไร ตัดเหลาดินสอก่อน เอาเหลาเร็วเร็วเร็ว เหลาไงวะ อืม ต้องเริ่มใหม่ อ๋อปาดขึ้นแล้วก็ลงเหรอ รู้แล้วรู้แล้ว ไส้หัก เฮ้ยทำไม่เป็นอ่ะ เชี่ย ยากจังวะ ก็ใช้ได้แล้วเนี่ย ใช้ได้แล้ว ไป โอ้ย จะเสร็จไหมวันนี้ อืม โอ้ skip เถอะ ท่านผู้ชมก็ดูไปนะครับ <laughs> เล่นไม่ไหวจริง Kingdom Guard เออ อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้มีสอนหนังสือนะครับ ก็ท่านผู้ชมเล่นถึงด่านไหนก็มาแชร์กันได้เนาะโอ้นะครับ อันนี้ผมไม่ไหวจริง ปั่นดินสอไม่ผ่านอ้าว skip ไปแล้วอะโอเค skip เถอะนะครับ paint paint สีนะครับ อ่ะโอเคอืมไป ต่อไปอ่าคณิตศาสตร์มาโอ้โหถนัดมากผมอะไรเนี่ย admission ticket อะไรเนี่ยทำอะไรวะทำอะไรวะ อ๋อฝนรหัสเหรอหกเดี๋ยวลบไงอะมันต้องหกศูนย์สองอะคุณเละแล้วเนี่ยหกศูนย์สี่หนึ่งสามอืม ลบยังไงวะเนี่ย พระเจ้าช่วย ลบไม่เป็น คือรู้แหละ อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อ ไปแปะซ้ำโอเค รู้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 แล้วรู้แล้วเอาใหม่เอาใหม่หมดเลยหกศูนย์สองสี่หนึ่งสาม complete เอ้า เมื่อกี้แม่งยังไม่ทำเลขเลย เลือกสัญลักษณ์ที่อยู่ใน highlight country below G น่าจะแพนด้านะ ฟุตบอล อันนี้อะไรอะซูชิป่ะเชี่ยผิดกล่องเล็กๆอะไรอะซูชิเหรอพีระมิดเหรอโคลาล่าอันนี้อะไรเนี่ย ถ่ายรูปสอบเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเหรอ ผ่านไหมเนี่ย น่าจะผ่านมั้ง กลับบ้านสอบเสร็จพอดี น่าจะผ่านแหละ คนออกไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย ท่านผู้ชมอันนี้ผมทำไม่เป็นวะเฮ้ยมันเอาสองคนออกไปพร้อมกันได้ อ๋อ เฮ้ยเชียละ นี่ไง โอ้เล่นไม่เป็นโว้ย
I finally found a game that looks just like this. Evony, The King's Return. You may have seen some game ads with puzzles like this, but you never get
สรุปเราได้ดูโฆษณาครับ
game
เต็มไป หมดเลย
just like this.
<coughs>
And while some stages are tricky, it's still very satisfying to solve those puzzles.
คือมันกด skip ก็ไม่ได้อะ แบบ
Oh yeah, it's a great way to wind down or chill sometimes
จะแปดโมงแล้ว ต้องไปกินข้าวแล้วท่านผู้ ชม เอาให้จบอัน
after a long day.
นี้เร็วๆนะ ครับ
So download now and play for free.
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ค่อยเล่นนะครับ Mom look like she waving อ๋อกำลังโบกมือแล้วไงต่อ แค่เนี้ย หาแม่ อ๋อให้หาแม่เหรอ From the back of the crowd move the people in front to look her move ยังไงเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ให้เห็นด้านหน้า เอ้ย กูจะออกไงเนี่ย มือกูเต็มแล้วเนี่ย อ่ะ อ่ะ แล้วไงอ่ะ เฮ้ย นี่ทำไม่เป็นจริงนะผู้ชม เล่นไงวะเนี่ย นี่ไง เฮ้ย เล่นไม่เป็นโว้ย เฮ้ย นี่มัน นี่มันเอาสะบัดออกได้นี่หว่า อ๋อ แค่นี้เอง โอ้ เฮ้ย จบแล้ว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอเค จบแล้วท่านผู้ชม Exam สรุปผ่านไม่ผ่านวะ ผ่านแหละ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะท่านผู้ชม ก็ผมไปแล้วครับ อย่าลืมติดตามช่อง เกม ออฟ ทอย ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ปุ๊บปุ๊บ ต้องปิดตรงไหนเนี่ย หรือปิดไปแล้ว อุ้ย เชี่ยแล้ว